พระอาทิตย์สวยมากเลยทุกคน ยามอัสดงริมเขื่อนลำตะคอง
อืม
สนุกไหม ดึกอีกแล้วเนาะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำกินแล้วยังเนี่ย
กินแล้วไปนอนเฮ้ยต่อให้ถึงเที่ยงคืนก็ได้
แต่
ไม่นอนเว้น
จะ3 ทุ่มแล้วยังไม่ถึงที่พักเลย ถึงแล้วถึงแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่บ้านสวนริมธารนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
อะไร
เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนแล้วกันนะเบาๆหน่อยโลละ
หนูว่าเป็นแมวไม่ใช่จะกินทุกอย่าง
ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะฮะบ้านสวยริมธารนะฮะมีให้เลือกหลายแบบนะทั้งแบบกระท่อมนะแล้วก็แบบนี้ฮะเป็นคล้ายๆกระติ๊บอะไรสักอย่างนะอากาศเย็นสบายมากนะแล้วก็ด้านหน้านะครับติดลำธารเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้ดูวิวกันนะครับสำหรับจุดสุดท้ายของการเช็คอินในทริปข้างรักวาเลนไทน์
แมวอะไรอ่ะ แมว รู้แล้วแหละว่าหนูเป็นแมว
Good night ราตรีสวัสดิ์เป็นไงบ้างนางหนูเย็นสบายไหม แล้วก็ที่นี่นะครับก็คือที่เช็คอินสุดท้ายในทริปนี้นะครับผมก็เป็น
อะไรอ่ะ มันละอืดอ้อนมากเลยนะ
บ้านสวนริมธารนะครับบรรยากาศเมื่อคืนก็เย็นสบายนะเพราะว่ามีขุนเขาใหญ่โอบล้อมทุกทิศทางนะครับเพราะว่าตรงนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับแล้วก็ที่พักนะฮะติดริมลำธารแบบนี้เลยฮะมีที่สวยๆให้เราเช็คอินไม่ว่าจะเป็นเปลนะครับเป็นที่นั่งนะฮะหรือว่าเป็นชิงช้ากลางแม่น้ำแบบนี้แหละฮะจริงๆอยากจะกระโดดลงไปเล่นน้ำด้วยนะแต่ไม่ได้ฮะวันนี้เราผิดแผนมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อกับนนทบุรีแต่ก่อนอื่นขอดื่มด่ำกับบรรยากาศลำธารเล็กๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวออกไปเดินทางไปลุยกันต่อ
อ้อนอะไร นี่มันของยายหนูกินไม่ได้หรอกอาหารเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนะแมวเขาไม่กินก๋วยเตี๋ยวกัน เออ
เดี๋ยวก่อนเราจะออกเดินทางมีอีกหนึ่งภารกิจที่จะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้หนูนั่นก็คือการปักหมุดที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วของการเดินทางทริปนี้ นะไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาหยิบมาปักหมุดไป
ปักตรงบ้านสวยริมธาร ใส่รูปหัวใจ ใส่รูปหัวใจปัก ได้แล้ว
ว้าว เป็นไงเป็นรูปเป็นร่างนะแต่อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลย
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้แม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแต่ไม่ใช่คลิปสุดท้ายไว้รอชมคลิปหน้าเราจะมาบอกว่าของขวัญที่เราให้หวานใจในวาเลนไทน์ครั้งนี้คืออะไรแต่ตอนนี้ไปเดินทางกันก่อนนะ ลุยครับ120 กิโลเมตรการเดินทางช่วงสุดท้ายกับหมู่บ้านเรานนทบุรี
อร่อยไหม
สู้เขานะไอ้บังเอิญลูกพ่อ120
อร่อย
กิโลเมตรสุดท้ายแล้ว
อย่า
อะไรของเขา ดีใจจบทริปแล้วเว้ย อ้าวดีใจกว่าเราอีก150โลละ80ครับก่อนกลับถึงกรุงเทพนะก็ พาหวานใจนะมาแวะซื้อของเอาไปฝากว่าที่พ่อตาแม่ยายก่อนนะโอ้โหเหลือแต่เพชรแล้วเนี่ย ปทุมธานี ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็พาหวานใจมาส่งถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัย เป็นไงบ้างทริปนี้มันไหม
สนุกเหนื่อยมันร้อนครบรสทุกอย่างเลยคาดเดาอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
ขาก็เปลี่ยนสีนะ แล้วจะเป็นไงทริปหน้าจะมาอีกไหมเนี่ย
ไป
ไอ้ใหญ่ยังไม่เข็ดอีกอะ
โหต้อง
โอเค ก็นี่แหละครับเรื่องราวการเดินทางในทริปคลั่งรักวาเลนไทน์ของบอลและขนมจีนนะที่ไปกันเกือบประมาณ3 อาทิตย์ได้นะ ได้เจอเรื่องราวต่างๆ ระหว่างทางเยอะแยะมากมาย ให้เราได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขนะฮะแต่ว่าทริปนี้นะครับยังไม่จบนะครับยังมี EP หน้าที่จะเป็นบทสรุปนะครับของขวัญในการเดินทางครั้งนี้สำหรับวาเลนไทน์แรกของพวกเรายังไงฝากติดตามชมคลิปสุดท้ายของคลั่งรักวาเลนไทน์สำหรับในทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนสกาแฟกระป๋องนะที่เข้ามาช่วยเติมเต็มนะครับชีวิตเติมเต็มความรักของพวกเราให้เราได้ออกไปเข้มเต็มเหนี่ยวกับชีวิตในแต่ละวันนะฮะยังไงให้เนสกาแฟนะครับมาเติมพลังของคุณ
ว่าเลย
แล้วออกไปเข้มเต็มเหนี่ยวกับชีวิตในทุกๆวัน พ่อสวัสดีครับ <laughs> มาแล้วถึงบ้านนี่มีของฝากด้วย <laughs>
คิดเลย
นี่พาลูกสาวมาส่งแล้วพ่อ นี่มายงชิดครับระหว่างทางโลกสวย
โอ้ขอบใจมาก
หมิวหมิว
ๆ ดำลงไหมพ่อ
หนูไม่ฉี่ใส่นี่แม่นะ
ก็ไม่นะ
ก็โอเคแล้ว balance กันแล้ว
อย่า balance กันแล้วนะ
แม่เหนื่อยนะหมิวหมิว
ผมจะพาไปนอนเมรุหลายทีแล้วเนี่ยสรุป mission นี้ไม่ได้เลยนี่ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
หนูเล่นได้แต่หนูไม่ฉี่ใส่เข้าใจไหมคะ
บอกขอให้เขาไปเปิดโรงแรมจิ้งหรีดเขานอนคนเดียวยังดีกว่าให้เขาไปนอนเมรุ
มานอนใกล้ๆแม่นี่ ดูยายมั่ง
ถึงบ้านแล้วนะ
อยู่เป็นเพื่อนยาย ไม่ใช่ไปตะเวนฉี่อะหนูเป็นเด็กผู้หญิงอะหนูไม่ฉี่ใส่ไอ้นี่นะใส่บ้านนะ
นี่คือการเดินทางจังหวัดที่ 6 ในทริปทั่วไทยเพชรบูรณ์มารอดูกันนะครับว่าเราจะได้เจอที่เที่ยวและเรื่องราวอะไรบ้าง คุณสามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทางได้ใน playlist ทั่วไทย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะและแหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่บอลยืนอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นแห่งแรกนะฮะของจังหวัดนี้นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าศรีเทพนะครับก็คืออยู่ในอำเภอศรีเทพของเพชรบูรณ์นั่นเองนะเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะไม่ทราบนะครับว่าที่เพชรบูรณ์เนี่ยมีอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าด้วยเพราะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแต่เขาค้อภูทับเบิกนะแต่ก่อนที่เราจะไป2ที่นั้นเด่นๆนะฮะเราก็มาดูอุทยานเมืองเก่าประวัติศาสตร์ที่นี่ก่อนว่ามีอะไรให้เราดูบ้างแต่ที่แน่ๆฮะคือร่มรื่นมากนะฮะต้นไม้นะฮะแล้วก็อยู่ภายใต้นะฮะคูคลองที่นี่เนี่ยเดี๋ยวประวัติความเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่าเข้าก็20 บาทนะฮะตามมันเลย นี่อักษรอะไรนะฮะเนี่ย
ภาษาไทยจะเรียกกับอักษรปลวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อักษรปาละวะนี่คืออะไรฮะ
ปลวะเป็นจารึกบันทึกกรณี ที่ถือกำเนิดมาจากแถบอินเดียใต้นะคะ
อ๋อ ฮะ
มันจะต้องไปถอดแล้วก็ไปแปลอีกครั้งหนึ่งว่ามันหมายความว่าอะไร
อ๋อฮะ
แต่อันนี้คือไม่ต้องถอดไม่ต้องแปลคือเราเอาภาษาไทยแล้วก็เขียนเช่นอ่าน
ผสมกัน อ๋อ อ๋อ มันเหมือนเล่นให้มันคล้ายกันกับอักษรปาลาวะอ๋อเป็นอักษรของทางอินเดียเนาะ มาแล้วฮะทุกคนรถราง อ่ะครับทุกคนนะ ก็เข้ามานิดเดียวนะจริงๆเดินมาก็ได้นะฮะเนี่ยฮะเราก็จะผ่านในตัวบาลายนะครับที่เป็นสระน้ำนะฮะก็ที่นี่นะครับอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าศรีเทพก็จะได้รับอิทธิพลมาจากในยุคขอมนะฮะพันกว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะตั้งอยู่บนพื้นที่ถึง 2,000 กว่าไร่เลยนะดูฮะร่มรื่นมากและที่สำคัญฮะด้วยความที่อาจจะมีคนรู้จักไม่มากนะแต่นะฮะเพราะว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ยเขาไม่ได้ว่าแบบโด่งดังอะไรเหมือนกับเท่ากับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะแต่ว่าก็เนี่ยฮะก็ขนาดย่อมเยานะฮะตรงจุดที่เราสามารถเดินเล่นได้เนี่ยก็จะมีตรงนี้นะปรางสองพี่น้องปรางศรีเทพนะครับแล้วก็เขาคางในจะลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวฮะ
โอ้ยเอื้อนเลยนะ เป็นแมวหรือเป็นอะไรเนี่ยฮะจะกินทุกอย่างขอกิน หนูกินไม่ได้หรอกอันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวยาย
ครับผมก็ อันนี้นะฮะที่อยู่ด้านข้างบอลนะก็จะเป็นเขาคลังในนะเป็นฐานเจดีย์นะฮะใหญ่ยักษ์มากนะฮะเนี่ยฮะคือด้านฐานเนี่ยครับก็จะเป็นอิฐศิลาแลงนะฮะส่วนด้านบนก็จะเป็นอิฐนะที่ก่อขึ้นมานะเป็นเจดีย์ตรงข้างเจดีย์ศรีเทพก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะนี่แหละฮะอุทยานเมืองเก่าแต่อันนี้มีเขาข้างในก็ต้องมีเขาข้างนอกนะเดี๋ยวบอลจะพาไปดูเขาข้างนอกนะแต่ว่าอยู่ด้านนอกอุทยานฮะตอนนี้เราออกไปนอกอุทยานก่อนแล้วกัน
เออ ไม่ต้องโวยวาย
โอเคไปรถพี่
เขาข้างนอกมันก็
อยู่ใกล้ๆใช่ไหมผมเห็นดูผมดูใน GPS อ่ะ
ประมาณ กิโลกว่าหรือ2 กิโล
โอเคครับพี่ เลยขอบคุณมากนะครับผมเนี่ยครับพี่เขาใจดีนะทุกคนตอนนี้ 4:30นะเขาปิดนะครับก็พี่เขาอาสาไปส่ง จริงๆมันมีรถนะไปส่งเรานะรถที่เรานั่งเข้ามานะแต่ว่าเราถ่ายรูปชิลไปไงก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆนะเนี่ยฮะระหว่างเดินออกไปพี่เขาก็ใจดีนะรับไปส่งตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์นะ นี่ฮะปลาลายครับทุกคนนี่คือปลาลายนะของน้ำศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพี่มากนะครับผม
ปลอดภัยครับ
ครับขอบคุณมากครับ น่ารักน่ารัก โอเคไปเดี๋ยวพาไปดูเขาคลังนอกนะอันนี้คือชั้นในนะครับพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ชั้นในส่วนเขาคลังนอกเนี่ยอยู่ด้านนอกนะฮะเราก็ไม่รู้จักไม่เคยไปเหมือนกันนะพอดีทางดูใน GPS นะฮะแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ไปดูนะส่วนเราก็อยากไปดูเหมือนกัน ไปฮะไปหาเจ้าเว็บปลาบึกกัน
เงี้ยวอะไร
When I can't seem to carry on,
หนูจะกินเตี๋ย ว
I know your hand is guiding me. I know your hand is guiding
แงะ แงะพอโทรศัพท์ส่องไม่ร้อง เงียบเงียบ
ครับทุกคนนะจากอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะเขาคลังนอกนั่นเองนะเป็นเจดีย์ที่สวยมากนะนี่ฮะยิ่งใหญ่อลังการมากนะฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะสูงถึง5
เงียบ เนี่ยดูเลยดูหน้าเด็กชอบของกินเนี่ย นะเขากินอะไรก็จะกินหมดเลยกินทุกอย่างเนี่ย
เมตรเลยทีเดียวนะด้านบนนะเป็นเจดีย์เก่าโบราณแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะปรักหักพังนะก็เหลือแต่ซากอย่างที่เห็นนะแต่ก็ยังคงความยิ่งใหญ่อลังการอยู่ดีจนได้รับการขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งพีระมิดของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะเนี่ยครับอยู่ห่างไม่ไกลนะจากอุทยานเมืองเก่าก็แค่3 กิโลถ้าหากมาอำเภอศรีเทพนะครับอย่าลืมแวะมาตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงขอถ่ายรูปชมความอลังการหน้าของโบราณสถานแห่งนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะไปไหนว่ากันอีกทีฮะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะ
น้ำหน่อย
นี่คิดถึงศรีเทพ ยิ่งใหญ่มากนะฮะได้ความขลังมากนะฮะลองคิดดูนะครับว่าคนในยุคโบราณนะกว่าจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะแล้วก็มีความปราณีตของหินแต่ละก้อนนะครับที่ร้อยเรียงกันมาจนสุดท้ายนะกลายเป็นเจดีย์โบราณนะครับนี่ถ้าหากยังไม่ได้ปรักหักพังนะฮะผมว่ามันต้องสวยโคตรๆแน่เลยนะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะของอำเภอศรีเทพนะครับที่แนะนำนะครับว่าหากผ่านมาทางนี้นะครับลองแวะมาเยี่ยมชมได้แต่จากนี้ไปนะฮะจากอำเภอศรีเทพเนี่ยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่โซนเขาค้อนะอำเภอเมืองแต่ว่าก่อนจะไปถึงเนี่ยระหว่างทางเราก็จะแวะไปเรื่อยนะฮะก็จากนี้ไปนะครับก็จะเป็นอำเภอวิเชียรบุรีแน่นอนนะครับผ่านอำเภอนั้นต้องกินไก่ย่างเดี๋ยวเราไปพักที่อำเภอวิเชียรดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายจะพักตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะผมว่าน่าจะได้นอนวัดอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะ
น้ำมา น้ำ น้ำให้กิน
สวัสดีครับ พอดีผมเป็นนักเดินทางครับเที่ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศไทยแต่ว่าปกติจะประหยัดค่าที่พักจะนอนตามวัดกางเต็นท์เนี่ยครับก็เลยอยากจะรบกวนขอกางเต็นท์ในศาลาวัดสักคืนพอจะกางตรงไหนได้บ้างไหมครับ
อุ้ย
อ๋อเนี่ยตรงนู้นนะครับผมได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ ได้ที่พักแล้วนะครับทุกคนอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีที่พักที่เราคุ้นเคยนะฮะหลวงพ่อท่านบอกให้มานอนในศาลานะเนี่ยฮะมาดูหน้าตาศาลา ก็นี่แหละฮะอีกหนึ่งวันนะฮะสำหรับวันแรกนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะเราก็เดินทางกันแบบเรียบง่ายอยู่แล้วนะจริงๆอย่างที่ย้ำกันเสมอนะฮะก็คือตังมีนอนโรงแรมอยู่แล้วนะคืนละ300-400นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสไงเราเป็นคนนอนง่ายอยู่แล้วนะคือถึงเวลากลางคืนนะครับเพลียเราก็หลับนะขออนุญาตนอนหนึ่งคืนนะครับผมพอดีเป็นนักเดินทางนะคือเราไม่ได้สร้าง story ว่าเราจะมานอนหน้าเมรุทำคอนเทนต์อะไรนะแต่ว่าปกติศาลาหน้าเมรุมันไม่มีอะไรที่จะขโมยได้ทุกคนมันก็โล่งๆนะแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าฝนมันตกนะช่วงนี้บางทีพายุเข้านะก็จะได้หลบฝนแล้วก็โดยปกติก็จะมีให้เสียบปลั๊กแต่ว่ารู้สึกว่าท่านไม่ได้เปิดไฟนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามี
เขามีหมากระเป๋าแล้วอันนี้บ้านเรามีแมวกระเป๋า
power bank พอที่จะประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็อยู่กับ power bank ไปได้อีกสัก 3-4 วันนะถ้าหากว่ามันไม่ได้ชาร์จเลยนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่ากางเต็นท์ก่อนแล้วกันนะ บรรยากาศฮะ หมามันยังไม่กลัวผีเลยทุกคน เราก็ถือว่าเรามาดีนะทุกคนฉะนั้นถึงแม้ว่าเชื่อนะว่าวิญญาณอะไรเงี้ยมีจริงนะแต่เราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะ เราก็แค่นักเดินทางแล้วก็มาอาศัยนอนเมื่อคืน นี่นะไอเทมชั้นดีของนักเดินทางแบบเร่ร่อนนะทุกคน <laughs> เราต้อง เดินทางกันยาวนะนี่ก็ราวตากผ้านะเผื่อว่าเวลาเราจะตากผ้านะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเราก็ต้องผึ่งไว้นะมันจะได้ไม่มีกลิ่นอับนะครับให้มันโดนลมเดี๋ยวไปสำรวจห้องน้ำดูนะว่าอาบน้ำได้ไหมนะอยู่ตรงเนี้ยนะใกล้ๆ
ทางเดิน เที่ยวไปตามใจ
มีฝักบัวด้วย
ไม่เคยหวั่น
น้ำไหลไหมเอ่ย โอ้น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลมีไฟ ก็เข้าส้วมได้นะจะไปห้องอื่น ปิดไฟ ปิดไหม ไม่ไหลเหมือนกัน เรากลายเป็นผู้ช่ำชองวัดนะ <laughs> ห้องน้ำในวัดปกติจะมีหลายแห่งนะทุกคนแล้วเราก็มาเจออีกแห่งนึงนะตรงนั้นเขาเพิ่งสร้างนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่เจอที่อาบน้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยทำบุญนะค่าน้ำค่าไฟนะฮะนี่โอ้โหแต่ว่าไม่ไหวนะมันรกร้างมากเกินนะทุกคนน้ำอ่ะเฮ้ยนี่ได้อยู่ปะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ใส่กระมังก็ได้เพราะว่า มันมีหยากไย่เต็มเลยทุกคนแล้วก็แมลงมันลงไปเพียบเลยเพราะว่ามันก็คงจะไม่ใช่ห้องน้ำที่มีไว้ให้อาบนะ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปอาบสรุป ห้องนี้อาบได้นะแต่ว่าก็คงจะต้อง ใช้ไอ้กะละมังรองนะจะได้สดชื่นอาบน้ำก่อนเด้อ
น้ำอะไรนะ
ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะก็ประมาณ 10 ชั้นนะฮะนี่เอาถังเนี่ยไปรองน้ำในนี้แล้วก็
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอแม่ อาบน้ำเหรอ
ล้างล้างล้างก็สะอาดแล้ว เนี่ยครับการเดินทางนะคือ มันไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้นะก็อย่างที่เห็นนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องเรียบง่ายนะยังไงก็ได้ถ้าไม่มีน้ำให้อาบก็ไม่อาบ
อะไรหมิวหมิว แม่ป้อนข้าวยายเล่นไม่ได้
หรือว่าถ้ามันมีให้อาบแบบลำบากนี่ก็ยืดหยุ่นเนาะมันก็ดีนะฝึกให้ตัวเองได้ยืดหยุ่นนะ แต่ว่าไม่เข้าใจทำไมต้องมาพูดอะไรที่แบบมีหลักการถอดแหวนฟันด้วยวะเนี่ย
หมิวหมิวอย่าแกล้งแม่
โอเคอ๋อ นี่ผมก็มาออกมาจากศาลาที่กางเต็นท์นะทุกคน
เอ้ย
ก็เดินมาก็มันก็ไม่ได้เห็นศาลานะ
มันจะร้องอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ
จริงๆถ้าหากมีขโมยนะฮะก็กล้องเอ่ยโน้ตบุ๊กเอ่ยก็คงไปหมดแล้วนะก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้ประมาทแบบผมนะแต่ผมจริงๆอ่ะเรียกว่าประสบการณ์ดีกว่านะเพราะว่าผมเดินทางเที่ยวมาทั่วประเทศไทยมาแบบที่ผ่านมานะคือของไม่หายนะเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมชอบกางเต็นท์นอนที่วัดนะฮะเพราะว่าเนี่ยคือมันไม่มีโจรไงทุกคนดูดิ ก็โล่งนะฮะแล้วเราก็อยู่ด้านในเปรียบเสมือนเป็นบ้านเราอีกหลังหนึ่งนะที่แบบกว้างใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ในวัดมันปกติมันก็ไม่มีพวกขโมยขโจรมาเดินด้อมๆมองๆอยู่บนบริเวณเมรุอยู่แล้วนะ <laughs> ใครมันจะมาขโมยของตั้งใจจะมาขโมยของนะไม่มีเราก็เลยวางใจที่จะตั้งสัมภาระไว้นะฮะแล้วก็มาอาบน้ำ ไม่เคยหายแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่หายนะยังไงคนที่จะทำตามหรืออะไรเงี้ยแนะนำให้ save ไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ของเราเรามั่นใจในสถานที่นะจากประสบการณ์แต่ถ้ามันหายก็ถือว่าซวย
หนูว่าไปกินอาหารแมวไม่ใช่มากินอาหารคนทุกมื้อไม่ได้นะ
ก็ นี่แหละฮะอีกหนึ่งวันสบายๆนะเรียบง่ายนะฮะ
กินไม่ได้เดี๋ยวหนูเป็นโรคไต
ก็การเดินทางของบอลก็ประมาณนี้นะฮะก็ ขี่มอเตอร์ไซค์แวะแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ
รู้ไหมเป็นแมวต้องกินอาหารแมว
หาข้าวหาของกินนะฮะประทังชีวิตแล้วก็หาที่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันก็จะนอนไหนนะมีที่ให้อาบน้ำก็อาบนะครับมีปลั๊กไฟให้เสียบก็เสียบนะฮะแล้วก็บริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัดนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับศาลาก็ไม่ได้ปล่อยไฟมานะก็เราก็มีไฟสำรองนะฮะเราก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับแล้วก็ในการนอนในวัดเนี่ยมันก็มีหมาวัดนะฮะถ้าเรายังเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวหมามันก็จะเห่ารบกวนเขาอะนะฮะดังนั้นเราก็พอทำ
แมวแมวแมวอ่ะ อร่อยไหม อิ่มไหม อิ่ม อร่อย